สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆทำสเต็กเนื้อแกะกันนะคะ วิธีทำสเต็กเนื้อแกะนะคะทำง่ายๆนะคะ ก็คือว่า เอา เนื้อแกะที่เราซื้อมาเนี่ยเอาไปล้างในน้ำเย็น น้ำเย็นจัดนะคะ ล้างในน้ำเย็นเสร็จเราจะใส่ พริกไทยดำ แล้วก็โรยเกลือลงไป นะคะหลังจากนั้นเราก็จะโรยโรสแมรี่ลงไปด้วย แล้วทีนี้ก็เอาไป แช่ตู้เย็นไว้ ใน ประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ในอุณหภูมิที่ตู้เย็นบ้านเราแหละค่ะ แต่ว่าถ้ายิ่งเย็นยิ่งดีนะคะ หรือถ้าใครจะแช่ช่องแข็งก็แช่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็เอาออกมาได้เลยนะคะ ได้2อย่างนะคะ มันจะลดวิธีการทำให้เนื้อแกะไม่คาว อันนี้คือคุณสามีบอกมานะคะ คุณสามีบอกมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นเอเป็นคนชอบกินเนื้อแกะ เอก็จะหาวิธีทำนะคะ ทีนี้พอเราได้มาเสร็จแล้วเราก็จะเอามา ทำสเต็ก บนกระทะนี่แหละค่ะ เนี่ยวิธีที่ได้ก็คือเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วยิ่งถ้าเราใส่โรสแมรี่เยอะเท่าไหร่มันก็ยิ่งจะดับกลิ่นคาวนะคะ แต่เวลากินนี่แนะนำให้เพื่อนๆเอาโรสแมรี่ออกมานะคะ เพราะโรสแมรี่นี่กลิ่นเขาจะ ฉิวๆไปทางเหมือนใบกระวานเหมือนคือเอกเคยกินดูนะคะ เวลามันสุกแล้วอ่ะมันออกไปทาง ฉิวๆเหมือนใบอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเอ๋บอกไม่ถูกนะคะเพื่อนๆมันคล้ายๆแบบพวกใบสมุนไพรใบกระวาน ไปเหมือนพวก อะไรประมาณนั้นแหละค่ะนะคะเพื่อนๆอันนี้คือวิธีทำ ที่ ทำให้เนื้อแกะไม่คาวนะคะ เอต้องขออภัยที่ว่า เอไม่ได้ทำขั้นตอนให้เพื่อนๆดูตั้งแต่แรก เพราะว่าเอซื้อเนื้อแกะมาจากเท็กเซล แล้วเอเอาไปแช่ช่องแข็งเอาไว้นะคะ วันที่เอไปเกาะเท็กเซลเอก็ไปซื้อไว้ แล้วเอาไปแช่ช่องแข็งเอาไว้ นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะใส่ช่องแข็งไว้เป็นท่อนๆมา เหมือนประมาณว่าเราหั่นเป็นชิ้นๆแล้วเราก็จะใส่ไว้ว่ากี่ท่อนกี่ท่อนเราใส่ไว้ในถุงนะคะ อันนี้คือวิธีทำง่ายๆ อันนี้อาหารลุงฮันนะคะ นี่คือวิธีทำเนื้อแกะง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ถ้ายังไงแล้วก็ ใครที่ชอบกินเนื้อแกะไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ อันนี้คือสูตรง่ายๆเลยสูตรที่แบบ ไม่คาวนะคะ สูตรที่แบบไม่คาวลองเลยนะคะ เรายิ่งเราใส่โรสแมรี่ลงไป บนที่เราย่างด้วยแล้วแบบยิ่งดับกลิ่นคาวได้ดีนะคะ ยิ่งดับกลิ่นคาวได้ดี เราว่าเราใส่พริกไทยเพื่อดับ เราว่าเราใส่พริกไทยดำเพื่อดับกลิ่นคาวแล้ว แต่ว่าเราใส่โรสแมรี่ลงไปอีกยิ่งดับกลิ่นคาวได้ดีนะคะ เรากินไปแบบไม่รู้สึกคาวเลยนะคะสำหรับคนที่ ไม่ชอบเนื้อแกะ ลองซื้อมาเทส ลองซื้อมาทำดูนะคะ เพราะว่าเออยู่เมืองนอกเนี่ย เอจะไม่กินเนื้อนะคะ เอจะไม่กินเนื้อ คือไม่กินเนื้อพวก เนื้อหมายถึงว่าแบบเนื้อวัวนะคะ เอไม่กินเนื้อวัว แต่เอจะไปกินเนื้อกระต่าย เนื้อแกะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เนื้อหมู พวกปลา พวกซีฟู้ดอะไรเงี้ย เอจะกินนะคะ แต่ว่าเนื้อวัวเนี่ย เอไม่กินนะ ไม่กินเป็น20กว่าปีแล้วนะคะ นี่ค่ะ เวลาเราย่างเนี่ย เราควร แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าเราจะกินมีเดียมหรือเรา จะกินแบบสุกขนาดไหนนะคะ การย่างนี่ควรแบบ ย่างแค่แบบ กลับแล้วก็เอาขึ้นได้ มันจะอร่อยนะคะ ก็คือเหมือน เราเอาลงไปรอบแรกเสร็จเราไม่กลับไปกลับมานะคะ เราจะไม่ย่างกลับไปกลับมานะคะ เราจะปล่อยจนกว่าอีกข้างหนึ่งอ่ะเขาจะสุกนะคะ เป็นประมาณนี้ค่ะ เราจะปล่อยกว่าอีกข้างหนึ่งเขาจะสุกนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราถึง จะ กลับอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือวิธี ที่แบบ ใครชอบกินมีเดียม เขาก็จะทำวิธีนี้กันนะ ส่วนใครที่ ชอบกินแบบสุกๆอ่ะ ก็กลับไปกลับมาได้นะคะ ตามสบายเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือบอกเคล็ดลับบอกวิธีในการทำเนื้อแกะยังไงไม่ให้คาวนะคะ อันนี้ของเอก็จะไหม้ไปนิดนึง ก็จะสุกไปนิดนึง จริงๆแล้วถ้ากินมีเดียมไม่ควรจะเนื้อประมาณนี้นะคะ ควรเนื้อควรจะประมาณ ไม่ควรสุก แบบนี้ แต่คนสำหรับคนที่เขากินสุกก็ประมาณนี้กำลังดีนะคะ แต่ใครกินมีเดียมก็คือตอนนี้ประมาณนี้ก็คือมันสุกเกินไป นะคะ มันสุกเกินไป มันสุกมากไป นะคะ คนแล้วแต่คนชอบกินนะคะ อันนี้ก็ไอ้ก็แนะนำ บอกว่าแล้วแต่คนชอบกิน นะคะ เอก็จะกินประมาณนี้แหละค่ะ เอก็ นี่น่ากินไหม น่ากินไหม น่ากินมากเลยนะคะ เวลาเอทำเนื้อแกะเอก็จะทำกินประมาณนี้ เพราะเอเป็นคนชอบกินเนื้อแกะใช่ไหมเอชอบมากเลย แต่เวลาเอทำเนื้อแกะกินเนี่ยเอก็จะไม่ค่อย ถ่ายคลิปเท่าไหร่นะคะ เพราะเราไม่ค่อย คือเหมือนว่าเราไม่ค่อยสะดวก บางทีเรา เหมือนบางทีเราใส่ชุดธรรมดาเราไม่อยากไปเปลี่ยนชุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดู แต่ว่าเอสามารถบอกวิธีทำได้นะคะ ส่วนคนที่ไม่ชอบกินเนื้อแกะลองกินดูนะคะ ว่าเขา กินแล้วว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ส่วนใบโรสแมรี่เพื่อนๆไม่ต้องไปกินเขานะ เพราะว่าเราใส่เพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ ไม่ต้องไปกินเขานะ มันไม่อร่อยนะคะ เอลองแล้ว มันไม่อร่อย นะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่เขาทำคนที่จะทำสเต็กเนื้อแกะนะคะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ชอบกินเนื้อแกะนะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้ นะคะทำง่ายๆนะคะ ง่ายๆ แค่แบบ กลับไปกลับมาแล้วก็ทำตามวิธีที่เอ๋บอกเบื้องต้นเท่านั้นเองนะคะ ลองเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบกินเนื้อแกะลองเลยนะคะ ลองเลย แบบมันอร่อยมากอะนะคะ มันอร่อยแบบสุดยอดมากเลยนะคะ บางคนเขาบอกเนื้อแกะนี่ขอบายแบบ ไม่กินมันคาวมาก ทำยังไงก็คาวอะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวลองทำวิธีนี้ดูนะคะ ไม่คาวนะคะ วิธีนี้คือเป็นวิธีของ ลุงฮันเขา นะคะ เขาทำคือครอบครัวเขาแหละ คือเป็นวิธีของครอบครัวเขาเคล็ดลับของครอบครัวบ้านนี้ว่าทำแบบนี้นะ มันถึงจะไม่คาวอะไรแบบนี้ นะคะ เพื่อนๆ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้ขอตัวก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย